คนทุกข์นะ บางคนว่าทำไมถึงพูดถึงเรื่องทุกข์นะเคย นะมีเรื่องสุขหรือเปล่านะ ทุกข์ก็มีหลายระดับนะทุกข์ บางคนทุกข์กายทุกข์ใจ นะ บางคนก็ไม่ทุกข์กายไม่ทุกข์ใจนะแต่จริงๆถ้ายังหนุ่มยังแน่นอยู่ก็ยังไม่ทุกข์กาย นะทุกข์กายก็คือเมื่อแก่ชรา นะ ถ้าคนที่ยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่มีความทุกข์กับร่างกาย นะ เพราะว่าเมื่อเราแก่ชรา นะก็เป็นเรื่องของความทุกข์ นะพระศาสดาสอนเรื่องความทุกข์ ให้ออกจากความทุกข์ออกจากความมืดนะ ก็มีหลายระดับถ้าคนยังไม่เจอทุกข์ของร่างกายที่แก่ชรา ก็ยังไม่เป็นทุกข์นะแต่ทุกคนก็ต้องเจอหนีไม่พ้น นะเรื่องชราเรื่องโรคของกาย บางคนก็โรคของใจนะก็เป็นเรื่องความทุกข์ นะที่จริงคนเราเกิดมา จะทำอย่างไรให้พ้นทุกข์นะ เมื่อเรา เข้าใจในข้อ สัจธรรมนะว่าคนเราก็เกิดมาเป็นทุกข์ นะทุกข์สังขาร นะทุกคนหนีไม่พ้นนะ บางคนมีเงิน แต่เมื่อแก่ชรา จะรักษายังไงก็มันก็ทุกข์อยู่ดี นะ สังขารมันไม่อำนวยนะ บางคน เมื่อ รู้จักนะในข้อสัจธรรมก็จะพ้นทุกข์ได้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาหนีไม่พ้น นะแต่ก็ไปทุกเรื่อง เมื่อเราจากร่างกายนี้ไปนะ แต่ถ้าคน ไม่คิดให้ไกลคิดแค่ว่า อยู่ปัจจุบันนี้ร่างกายนี้ให้มันมีเงินใช้ ให้มัน มีความสุข ให้ได้มีความสุขของตามใจนะอันนี้ก็หลายระดับเหมือนกัน จะแยกแยะ สำหรับผู้ที่ใฝ่ธรรม นะเพื่อ ว่าเรา ตกอยู่ในความมืดนะจิตอยู่ในความมืดถูกครอบงำ นะด้วยแม้แต่เรามีความรู้ แต่ใจเรา เมื่อเราหมดเวลาร่างกายนี้ บางคนยังไม่รู้เลย ยังมืดอยู่ว่าจะไปไหนต่อ นะนี่คือทุกข์อีกอย่างหนึ่งนะ ที่พระศาสดาผู้มีปัญญา คิดให้เราไว้นะ อย่างพวกเราคนธรรมดาเนี่ยยังไม่ได้คิดหรอก ไม่ได้คิดถึงขั้นนี้ คิดว่าวันนี้จะมีกิน วันนี้จะ ได้มีเสื้อผ้า ใส่ได้มีอาหารดีๆ ได้แต่งตัวสวยๆ ได้มีรถคันใหญ่ได้มีบ้านหลังโต คนส่วนมากจะคิดได้แค่นี้ แต่ความคิดของ พระศาสดาคิดไว้ให้ว่า เมื่อเราจากร่างกายนี้บ้านหลังใหญ่ รถ คันใหญ่ เงินที่มีไว้ ก็ไม่สามารถเอาไปได้ คิดต่อไปนะ พระศาสดาคิดไว้ให้ปฏิบัติไว้ให้มีคำสอนไว้ให้ ว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไป เราจะมีอะไรไปได้ เราจะเห็นแสงสว่าง ในหลังจากความตายได้อย่างไร นะ อันนี้ คนที่เริ่มใฝ่ธรรม เริ่มที่จะ คิดไปถึงอนาคตมากกว่าปัจจุบันคือโลกหน้า นะ โดยการมี นะ คำสอนในพระกรรมฐานนะให้เรา พิจารณาใจของเราก่อน สิ่งที่มันทำให้เรามืดที่ก็เรียกว่าอวิชชา คือความ หลงอยู่ในตัวเองหลงอยู่ในร่างกาย ใจนะมันหลงอันนี้เรา ใจมันยึดติด ว่าร่างกายนี้เป็นของเขาเมื่อจากไปแล้วเขาก็ยังห่วงร่างกาย ห่วงร่างกายไม่พอ ห่วงอะไรที่มันเป็นใจนี้จิตนี้คิดว่ามันเป็นของเขาหนึ่ง ร่างกายทรัพย์สินลูกหลาน ก็เลย ไม่รู้ว่าจะไปยังไง นะเมื่อเรามาพิจารณาตามหลักธรรม สัจธรรมความจริงนะร่างกายนี้ไม่ใช่ ของจิตของความรู้สึก แต่ครองอยู่เมื่อตอนเรามีเวลา และเราจะทำให้มันสว่างได้อย่างไร นะเราจะทำให้เห็นความจริง ให้ใจเราเนี่ย ที่มันอยู่ภายในร่างกายเนี่ย เห็นได้อย่างไรให้มันสว่าง นะถึงขั้น ได้อย่างไรนะเขามีในพระธรรมคำสอนนะนี่พระศาสดาคิดไว้ ทำไว้ให้หมดแล้ว นะปฏิบัติไว้ให้เขียนไว้ในพระธรรม ให้หมดแล้ว เหลือที่ว่า เราจะทำหรือเปล่า นะ ถ้าเรา ไม่แน่ใจ หรือยังไม่เชื่อยังลังเลสงสัย เราก็ไม่สามารถที่จะ ศึกษามาธรรมะที่มันอยู่ในใจของเรา ความห่วงที่มันอยู่ในใจของเรานะ ให้มันสว่างได้อย่างไรนะที่มันถูกพวกนี้ครอบงำเราอยู่ นะบางคน ส่วนมากไม่ใช่บางคนนะคนส่วนมาก ยังไม่คิดถึง โลกแห่งจิตโลกแห่งวิญญาณ เพราะว่าไม่มีใครรู้ใครเห็น ถึงไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่เรา ใจของเราเนี่ยแหละเป็นผู้รู้ผู้รับ นะคนอื่น ถึงเขาจะไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้มารับความทุกข์ ไม่ได้รับความมืดกับเรา เราจะทำอย่างไรให้ใจเรา เจอแสงสว่าง อันนี้ทางงาน ที่เรา จะทำที่เราจะเปิด ใจของเราให้สว่าง เพื่อประโยชน์ เพื่อแสงสว่างในใจของเรา ที่จะความรู้สึกเราในใจเรา นะที่จะ ทำให้เราเกิดแสงสว่างได้นะ พอหลังจากความ อันนี้พูดลึกซึ้งมาหน่อยนะที่จริงไม่ได้ลึกซึ้งไปจากไหนนะมันอยู่ในภายในกายของเรา ภายในใจของเรา เมื่อเราออกจากร่างกายนี้ไป เราจะอยู่ในสภาพไหนถ้าเรามืดเราก็มองไม่เห็น ตามเวรทำกรรมบางคนเขาอย่างนี้ คิดอย่างนี้ หรือบางคนส่วนมากยังไม่ได้คิดถึงขั้นนี้ คิดแค่ สวดมนต์ ทำใจให้สงบ ก็ได้แค่นี้ไปตามระดับ ของสติปัญญา ถ้าคิดต่อ และจะทำอย่างไรนะให้ใจสว่าง ก็กลายมาว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา แต่เราใช้เขาอยู่ก่อนนะ ไอ้คิดตามความเป็นจริงวันหนึ่งต้อง เมื่อใจนี้ห่วงอะไร นะห่วงลูก เรา ก็ห่วงอยู่ เราจะทำอย่างไร ห่วงพอประมาณนะห่วงแบบไหน ที่ไม่ให้ใจเราเป็นทุกข์เวลาลูก ไม่ทำตามที่เราบอก เมื่อใจเราเป็นทุกข์เราก็ดูว่าเพราะทุกข์เพราะว่าเขาไม่ทำตามที่เราบอก มันเราไป ให้ใจใครมาทำตามใจเราได้ยาก แม้แต่เราพยายามฝึกใจเรา เมื่อเขาไม่ทำตามใจเรา ที่จะไม่ให้ใจเราเสียใจหรือเป็นทุกข์หรือ รู้สึกน้อยใจนะเพราะเราให้ความรักกับลูกหมด บางคนรักลูกมากกว่ารักตัวเอง พอไม่ได้ดังที่เรารัก ความรักที่เราให้ความปรารถนาดีเราก็เสียใจ นี่คือความทุกข์ใจความรู้สึก ความไม่สบายใจ เราก็ต้องนึกว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ แม้แต่ใจเราพยายามจะไม่ให้ทุกข์ เราก็ยังฝึกมันเลย ฝึกให้มันไม่ให้ทุกข์ทั้งที่ไม่ได้สนใจ และเราจะฝึกใจ ลูกเรามาให้เหมือนใจเรานี้ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ก็เลยต้องฝึกใจเราดีกว่า เพราะมันเป็นสัจธรรม นี่เรื่อง เมื่อเราเข้าใจแบบนี้ในใจเราเราเริ่มสบายใจเริ่มสว่างขึ้น เริ่มสว่างบุญกุศลที่เราสร้าง เขามี ให้มันหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา ที่ตอนที่เราเป็นคน หล่อเลี้ยงให้เรามีความสุขมีกำลังจิตใจ นะเราคนสร้างบุญ คนสวดมนต์ คนอยู่ในศีลธรรม นะเป็น สิ่งที่ป้องกัน อันตรายจากเรา นะเพราะเราจิตใจบุญ การกระทำก็อยู่ในศีลธรรม ถ้ามันไม่มีเวรมีกรรมมากจริงๆ อันตรายต่างๆก็ ไม่มาถึงเราได้นะ แต่ถ้ามันเป็นเวรวิบากกรรมที่มันหนัก หนักหนาสาหัส มันหนีไม่ได้จริงๆนะก็ มันจะทำอย่างไรก็จากบุญของเราก็ให้มันเบาลง โดยการที่เรา ให้อภัยคนอื่นนะมันก็มาเข้ารอบของมันหมด นะเมื่อใจที่ปฏิบัติแล้ว นะกรรมที่เคยสร้างที่เคยมีไว้เมื่อก่อน นะเมื่อเราปฏิบัติธรรมได้จิตได้ใจขนาดนี้ เราก็ไม่มีความอาฆาตพยาบาทกับใครใหม่ๆนะเมื่อก่อนที่ ไม่เข้าใจในสัจธรรม ตามอารมณ์ มาเมื่อก่อน เมื่อมาถึงเกิดบุญกุศลระดับจิตใจที่ปฏิบัติ อานิสงส์ที่การไม่อาฆาตพยาบาทให้อภัย มันก็เป็นเครื่องป้องกันเป็นอานิสงส์ใหญ่ เป็นบุญใหญ่กับใจ เข้าแผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรนะก็จะเป็นเครื่องป้องกัน นะให้ตัวเราพ้นจากอันตราย นะเราต้องมีความเชื่อ มีความศรัทธา เชื่อมั่นในพระธรรม เชื่อมั่นในการปฏิบัติความดีของเราทั้งกายทั้งใจทั้งจิต มันจะส่งผลกลับมานะแต่บางคน วันนี้จะพูด เรื่อง การที่เราจะให้จิตเราสว่างนะเมื่อเรามาถึง พิจารณา ภาวนาคือการพิจารณาไม่นั่งหลับตาแล้วก็นั่งเฉยๆอย่างเดียว คือคลายใจของเราให้มันสว่างอันไหนที่มันเป็นอยู่มันมืดอยู่ ก็คลายมันออกให้มองเห็น พิจารณาให้เห็น ให้ใจเราสว่างขึ้น นะแล้วเราก็จะ มีใจที่สว่างมองเห็น ความทุกข์ความไม่สบายใจของเรา เราค่อยๆค่อยๆจัดการ ค่อยๆเรียนรู้ใจเรา แล้วก็คลายออกนะคือคลายความห่วงนั้นออกนะ ค่อยคลายความ ลังเลสงสัยออก นะแล้วก็ ใจก็เริ่มมีแสง สว่างขึ้นแสงสว่างที่จากเมื่อก่อนไม่เห็นว่าเราจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าการปฏิบัติตามหลักพระธรรม คือการทำใจพิจารณา ให้ใจเราพ้น การปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมเพื่อรักษา วิบากกรรมไม่ให้เข้ามาไม่ให้เราสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มขึ้นกับใคร นั่นนี่คือ การที่เรา ยกจิตยกใจของเราขึ้นมาพิจารณา นะเหมือนพิจารณาใจอารมณ์ ความห่วงของเรา ขึ้นมาจนมองเห็นว่าห่วงเพราะความรัก ลูกก็ดีหรืออะไรก็ดี นี่คือข้อธรรม ที่เราพิจารณาอยู่ในใจเราใจเราก็จะสูงขึ้นสว่างขึ้นเห็น ว่าทุกข์เพราะเราต้องการให้เขาเป็นอย่างใจเรา แต่มันทำได้ยาก เราต้องทำใจเราดีกว่า ให้มันพ้นมาให้มันอยู่เหนือกับความห่วงแต่เราก็ให้ ทุกอย่างให้ความดีให้ความรัก แต่ใจเราเฉยๆเข้าใจมันแล้วถึงจะผิดหวังจาก ลูกก็ดีหรือคนรักหรือใครก็ดีนี่แค่เรายก ที่อยู่ใกล้ก็คือลูก นั่นคือใจเราเริ่มสว่าง เราก็พาใจเราขึ้นจากความทุกข์ขึ้นมา การเจริญภาวนาพิจารณา นะใจเราก็จะพ้นทุกข์นะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่มีใครช่วยเราได้เลย นะแม้แต่พระธรรมที่สอนไว้ถ้าเราไม่ปฏิบัติพิจารณา อยู่ใจเรา ดูอารมณ์ดูความคิดของเรา ถ้าเราไม่ทำมันขึ้นมาไม่มีใครช่วยได้นะแม้แต่พระศาสดาเขาบอกว่า มีแต่พระธรรมคำสอนให้เรามาประพฤติปฏิบัติพิจารณาเจริญภาวนาให้ปัญญาเกิดที่ใจ เกิดเป็นแสงสว่างขึ้นมา มันก็ดันนำสตินำจิตใจเราสูงขึ้นมาอยู่เหนือ กับความห่วงนั่นแล้ว แต่เราก็ดูแลอยู่ นะแต่เราไม่ห่วงแต่เราก็ไม่ทิ้ง นะยังให้ความรัก ให้ทุกอย่างสิ่งที่เป็นหน้าที่ของพ่อของแม่นะถ้าเป็นหน้าที่พ่อแม่ก็ให้กับลูก เพราะหน้าที่ของกาย หน้าที่ของที่เราเกิดเข้ามา เหมือนกัน นี่คือปัญญา นี่คือสตินี่คือพาใจของเรา ให้ มีแสงสว่าง นะเมื่อเราจากไป เราก็ไม่ต้องห่วงเพราะ ใจมันเริ่มมีปัญญา เริ่มมีแสงสว่างเห็นสัจธรรม เราก็จะได้หลุดพ้น จากความห่วง ห่วงลูก ห่วงอะไรก็เราก็จะได้หลุดพ้นทุกห่วง ห่วงกายก็ได้หลุดพ้นถ้าใจเราเริ่มภาวนาเกิดสติปัญญา ไม่มีอะไร ที่จะร้อยรัด ห่วง ไว้ให้เราได้เพราะใจเราเริ่มมีสติปัญญามองเห็นสัจธรรมเป็นเกิดมาเล่นละคร ก็เล่นเป็น ทำหน้าที่ บางทีก็เป็นพ่อเป็นแม่ บางทีก็ต้องเป็น ลูกเห็นไหมเมื่อก่อนเรามีพ่อแม่ เราก็เล่นเป็นลูก พอมาถึงเรา กลายมาเป็นพ่อแม่ เราก็ต้องเล่นบทพ่อแม่ต้องมีลูก หรือจะเล่นเป็นครูอาจารย์ เล่นให้เป็น เกิดมา เพื่อให้ฉลาด เพื่อให้พาใจเรา ไม่ถูกอยู่ความทุกข์ไม่ถูกร้อยรัดพันธนาการด้วยความห่วงด้วยความรัก เราก็เกิดมา ไม่เสียชาติเกิดแล้วก็จะผ่านบททดสอบ ทุกบท บททดสอบรักบททดสอบเกลียดก็ไม่เกลียดก็ปล่อยจากความเกลียดห่วงเกลียดก็ไม่มีห่วงอาฆาตก็ไม่มี นี่คือการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่ประเสริฐได้เจอพระธรรมคำสอน ที่พระศาสดา ทำไว้ให้หมดแล้ว แค่เรานำมาพิจารณา นะ เรา เผยแผ่พระธรรมนะพระธรรมของพระศาสดา ดีที่สุดไม่ว่าการไหนนะจะกี่พันปีถ้าคนเข้าใจ นำไปประพฤติปฏิบัติทุกคนพ้น จากความห่วงพ้นจากทุกข์ แม้แต่ตายก็ไม่เป็นทุกข์เพราะใจมันเกิดแสงสว่าง ไม่ห่วงก็เจริญกรรมฐาน ก็จะมีสู่พระนิพพาน นะเป็นที่สุขบรมสุขนะ ที่หาที่ไหนเปรียบไม่ได้ สุขกว่าสวรรค์ สุขกว่าพรหมนะสุขกว่าทุกชั้นนะคือพระนิพพาน แต่เราต้องปฏิบัติ ปลดห่วงเข้าใจ นะในการ ศึกษาธรรมะนะทุกอย่างมันเป็นบททดสอบใจของเรา นะบางทีแม้แต่เราจะมาปฏิบัตินี้ยาก ลูกไม่ให้มา สามีไม่ให้มาบางคน แต่บางคนดี ทั้งครอบครัวสนับสนุนกัน มาปฏิบัติธรรมไม่มีใครขัด สนับสนุน นั่นถือว่ามีบุญบารมี คู่กันมานะบุญกุศลเท่ากัน มีบุญเท่ากัน บางทีสามีก็ไม่อยากให้มา และเราจะช่วยเขาอย่างไร นะ อันนี้ก็เป็นบททดสอบของ อีกคนอีกระดับอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนมีบททดสอบหมด นะ แต่เราจะผ่านมาได้หรือเปล่า ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ บางคนมาไม่ได้ ก็เกิดมา มีเขาเรียกว่ามีห่วงมีเจ้ากรรมนายเวรคอยดึง แต่ที่จริงถ้าเรามองไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวร มองเป็นบททดสอบว่าเราจะผ่านมาได้หรือเปล่าเราจะมีวิธีพูด ว่าเรามาปฏิบัติธรรมเราก็ส่งบุญให้เขาด้วย นะมา รักษาศีลก็ส่งบุญให้เขาด้วย นะคนพุทธน่าจะเข้าใจ นะ แต่บางคนก็ไม่เข้าใจก็เหมือนกัน เป็นบททดสอบว่าเราจะพูดอย่างไร ให้ สามีหรือภรรยาหรือลูกเข้าใจ บางคนก็ ส่วนมากก็ว่าเสียเวลา มานั่งหลับตาแต่เราไม่ได้หลับตาเฉยๆพิจารณาดูห่วงที่ใจเรา พิจารณาดูที่ว่ามันมีอะไรติดขัด จะมาวัดจะสวดมนต์ หรือเราห่วงอะไรอยู่ในใจนะเมื่อเจอห่วง ยกมันขึ้นมาพิจารณา สามีไม่ให้มา เพราะอะไร เราก็บอกเขาเรามา สวดมนต์แผ่เมตตา มาเจริญภาวนาให้ใจเรา มีปัญญาให้ใจเราหมดห่วง นะตามพระธรรมคำสอน ว่าเราจะได้เจอความสุขที่ใจ ไวๆนี้แหละ ถ้าทำนะ ถ้าไม่ทำก็ ช้าหน่อยเสียเวลา นะมันอยู่ที่คนเริ่มนะคนทำ เราก็ มีสติปัญญานำพาจิตใจของเราชีวิตของเรา มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า โลกของจิตนะจิตก็มีความสุขโลกนี้ถ้าจิตมีความสุข โลกหน้าก็จะมีความสุข ถ้าโลกนี้อยู่เป็นคนจิตมีความทุกข์ตายไป ถ้าไม่แก้ไว้ก็ทุกข์พาไป ติดไปกับจิตกับใจของเรานั่นแหละ โลกของจิตโลกของวิญญาณจิตเราก็จะทุกข์ ถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ต้องแก้แต่ตอนเป็นคน คือการเจริญภาวนา ใจให้เกิดสติปัญญา ของคนว่าไม่เป็นไรมันทุกข์ตอนนี้ เดี๋ยวตายไปจะมีสุขมันไม่ได้ พอตายก็คือจิต เมื่อจิตมันทุกข์ตายไปมันก็ต้องทุกข์เมื่อจิตมันมืดตอน เป็นคนมืดตายไปก็ต้องมืดมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ก็เลย ทำเสีย เมื่อมีโอกาส ที่ยังมีชีวิตเป็นคนอยู่มีร่างกายอยู่ นะสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะ เดี๋ยวเราก็จะได้ ก่อนจะกรวดน้ำนะ ให้เจริญ ภาวนากันก่อนนะเดี๋ยวจะพักเสียง